ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ ที่หมู่บ้านดงบัง มิ่งได้มาเยี่ยมทหารซึ่งมีอาการไม่สบาย ทหารดีใจ รีบลุกขึ้นมานั่ง
ได้ยินว่าตาไม่สบาย ตาเป็นไงบ้างอะ อาการคนป่วยของคนแก่ๆเนี่ยแหละ มันก็มีแต่จะแย่ลงทุกวันเท่านั้นแหละ นี่ไอ้มิ่ง เอ็งมาเยี่ยมข้าก็ดีละข้ามีเรื่องอยากจะพูดกับเอ็งอยู่พอดี
มิ่งมองดูสภาพของทหารที่ดูอิดโรย ร่างกายซูบผอมลงไปมาก
ตามีเรื่องอะไรก็ว่ามาได้เลย เอ็งเอาผ้ายันสองผืนนี้ไป เอาไปให้ผู้ใหญ่ผาดเขาผืนหนึ่งด้วย
แกยื่นพยันสองผืน และมีดสั้นอีกเล่มหนึ่งให้แก่มิ่ง
เอามีดลงอาคมนี้ไปด้วย ข้ามันแก่มากแล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ ข้าให้มีดเอ็งไว้เพื่อมีอะไรเกิดขึ้น มันจะได้ช่วยเอ็งได้ โธ่ตา พูดอะไรอย่างนั้น มีดเนี้ยตาเอาไว้ใช้ป้องกันตัวเถอะ หมู่เนี้ยข้ายิ่งฝันไม่ค่อยจะดีอยู่ด้วย ฝันถึงเรื่องภูตผีไปเรื่อย มันอาจจะเกี่ยวข้องกับผีปอบ ที่ถูกพวกเรากำจัดไปแล้วก็ได้นะ เอ็งก็ฝันเหรอ ข้าเองก็ฝันเหมือนกัน ใช่จ้ะ แล้วข้าก็ยังไปเจอพระธุดงค์มารูปหนึ่งด้วย ท่านทักว่าให้ระวังตัว โดยเฉพาะในคืนเดือนดับ ท่านให้คางคกไม้แกะสลักกับข้ามาด้วยนะ คางคกไม้แกะสลักเหรอ ท่านให้ไว้ ก็คงจะต้องมีอะไรดีสักอย่างนั่นแหละ
ทหารมือมองไปยังแนวป่าที่เห็นอยู่ไกลลิบๆก่อนจะถอนหายใจยาว
เฮ้ย ข้าสังหรณ์ใจบอกไม่ถูกวะ หรือว่า นี่จะเป็นคราวเคราะห์ของหมู่บ้านเรา
2 วันถัดมา ควายของทิดปน ก็ถูกตัวอะไรบางอย่างมาฆ่าตายอย่างน่าเสียดสยอง
อะไรกินมันวะเนี่ย มันกัดกินจนเกลี้ยงเหลือแต่หัว มันต้องไม่ใช่สัตว์ธรรมดาธรรมดาแน่ๆ กระหัง หรือไม่ก็กระสือละมั้ง ไม่น่าใช่ ผีพวกนี้จะกินแค่เครื่องในเท่านั้น ไม่กินจนเหี่ยนแบบนี้หรอก แล้วไอ้รอยที่เหมือนเอาไม้แหลมๆมาไล่เสียบที่หัวของควายเนี่ยล่ะ มันรอยอะไรกันเหรอ จนปัญญาจริงๆว่ะเกิดมาข้าก็เพิ่งเคยเห็นควายถูกตัวอะไรมากินจนเหลือแต่หัวนี่แหละ มันไม่ใช่สัตว์ร้ายแน่ๆน่าจะเป็นภูตผีมากกว่า หลวงตาทองกับตาสังก็ไปต่างอำเภอซะด้วย ส่วนทหารก็นอนป่วยอยู่ ข้าจะลองไปปรึกษาเรื่องนี้กับแกดู งั้นข้าก็ฝากเองด้วยกันแล้วกัน คืนนี้ข้าจะจัดเวรยามเฝ้าระวังในหมู่บ้าน เองเนี่ยก็ระวังตัวด้วยนะไอ้มิ่ง
ระหว่างที่มิ่งเดินมุ่งหน้าไปที่บ้านของทหารอีก จู่ๆลมก็เริ่มพัดแรง มีเสียงร้องดังหวีดหวีด และมีเสียงเรียกชื่อดังมาจากแนวไพร
คำแพง คำแพง
เสียงเรียกชื่อนั้น ดังอยู่หลายครั้งก่อนจะเงียบหายไป มิ่งจึงคิดว่าตัวเองคงหูฝาด เขาเร่งฝีเท้าเดินมาจนถึงบ้านของทหารแต่เท่าว่า ในบ้านกลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของทหารหลงเหลืออยู่เลย มิ่งจึงรีบกลับไปแจ้งให้ผู้ใหญ่รู้ เขาอยู่หารือถึงสถานการณ์ในหมู่บ้านอีกครู่ใหญ่ ก่อนจะกลับไปที่บ้านของตัวเอง ที่บ้าน ยุพินกำลังนั่งไกวเปลลูกอยู่ พอเห็นผัวมาเธอก็เอ่ยขึ้น
พี่ ไอ้แดงมันร้องกวน ข้าเลยยังไม่ได้ทำอะไรให้พี่กินนะ
ไม่เป็นไร เอ็งดูลูกไปเถอะเดี๋ยวพี่ทำกินเอง
มิ่งมองไปที่ปฏิทินข้างฝาบ้าน นึกถึงคำเตือนของพระธุดงค์ขึ้นมา คืนเดือนดับก็คือคืนนี้นี่เอง
ปอบมันตายจริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่สลายตัวไปเพื่อหาร่างใหม่มาสิงอีก
แต่หลังจากกินมื้อเที่ยงเสร็จ มิ่งก็เผลอนอนหลับไป ก่อนจะฝันไปว่า ตัวเองมายืนอยู่ที่หมู่บ้านโบราณแห่งหนึ่ง จากนั้นก็มีกลุ่มทหารในชุดโบราณ เดินถือดาบเข้ามาในหมู่บ้าน ทหารได้ประกาศเกณฑ์ชาวบ้านให้ออกไปรบกับข้าศึก มิ่งเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเดชและเพื่อนอีกสองคน ที่มีหน้าตาคล้ายกัน กับทหารและผู้ใหญ่พาด ซ้ำชื่อก็ยังตรงกันอีกได้ถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นทหาร
พี่เดช ดูแลตัวเองให้ดีนะพี่ คำแพงอยู่ทางนี้จะรอพี่กลับมา
เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะคำแพง พี่จะต้องกลับมาหาเอ็งให้ได้
มิ่งเห็นเดชและคำแพง ยืนโอบกอดร่ำลากันด้วยความอาลัย โดยมีหานยืนมองด้วยสายตาแสดงออกถึงความอิจฉาในความรักของคนทั้งสอง
หา หน้าตาของคำแพงทำไมดูไปดูมาหน้าตาเหมือนเราจังวะ
และเมื่อเวลาผ่านไป หานกับผาด ได้ปลดประจำการ และกลับมาที่หมู่บ้าน แต่ไร้วี่แววของเดช
ข้าเสียใจด้วยคำแพง ไอเดชมันตายในสนามรบไปแล้ว
คำแพงได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจ โดยมีหานคอยดูแลปลอบใจอย่างใกล้ชิด จนในที่สุดหานก็ได้คำแพงมาเป็นเมีย แต่แล้ววันหนึ่งเดชก็กลับมา และเมื่อรู้ว่าเพื่อนรักทรยศ จึงนัดดวลดาบกันที่กลางป่าลึกโดยที่ใครเป็นฝ่ายแพ้ก็จะต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าไป ทั้งสองสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย หานทำท่าว่าจะเพลี่ยงพล้ำจึงส่งสัญญาณให้ผาดเข้าช่วย และในที่สุดคนทั้งคู่ก็สังหารเดชลงได้สำเร็จ แต่ก่อนจะสิ้นใจเดชก็ได้กล่าวคำอาฆาตคนทั้งคู่เอาไว้อย่างน่ากลัว
ไม่ว่าพวกมึง จะไปเกิดที่ชาติภพไหน กูก็จะตามไปจองเวรพวกมึงในทุกชาติ
มิ่งยืนมองร่างไร้วิญญาณของเดชอย่างสุดแสนเวทนา แต่ฉับพลันนั้นเอง ศพของเดชก็ทะลึ่งลุกพรวดขึ้นยืนยกมือชี้หน้า
นางแพทย์สยา วันนี้แหละ จะเป็นวันตายของมึง
มิ่งตกใจตื่นขึ้นมาด้วยอาการขวัญผวา
อ้าวพี่ตื่นพอดี ตื่นมาก็ดีแล้ว จะค่ำแล้วนะ พี่ไม่ออกไปช่วยผู้ใหญ่ผาดเฝ้าระวังในหมู่บ้านเหรอจ๊ะ
มิ่งรับคำเมียแล้วเดินถือไฟฉายตรงไปทางบ้านของผู้ใหญ่พาด พลันได้มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นจากทางบ้านของทิดนวล มิ่งรีบถือปืนที่ผูกผ้ายันติดผ่านท้ายปืนวิ่งตรงไปทางนั้นทันที พอวิ่งมาถึง มิ่งถึงกับยืนตะลึง เมื่อเห็นควายตัวหนึ่งของทิดนวลมีร่างของสัตว์เลื้อยคลานตัวยาวสีแดงเพลิงตัวใหญ่เท่ากับเสาเรือนกำลังโอบรัดรอบตัวควายอยู่ มันใช้ขาที่เป็นหนามแหลมตลอดแนวลำตัว จิกทิ่มร่างเหยื่อเพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อนได้ ขณะใช้เขี้ยวงงใหญ่ เจาะไปที่ลำตัวเหยื่อเพื่อปล่อยพิษ หนวดยาวสองเส้นบนหัวโบกส่ายไปมา ขณะก้มลงกัดกินเนื้อควายสดๆอย่างตะกรุมตะกราม
ตะขาบยักษ์ลุงผู้ใหญ่ นี่ข้าตาไม่ฝาดไปใช่ไหม ไม่ผิดหรอกเว้ยเอ็งต้องระวังตัวด้วยเห็นแบบเนี้ยแต่มันโคตรเร็วเลยนะ พวกข้ายิงมันไปตั้งหลายนัดแล้วไม่โดนแม่งสักเม็ด
ผู้ใหญ่ผาดตอบเสียงสั่น ขณะเล็งปืนไปที่ส่วนหัวของมัน พร้อมกับทิดนวลและชาวบ้าน พลันก็เกิดลมพัดแรงขึ้นมาอย่างกระทันหัน ต้นไม้บริเวณนั้นลู่เอนแทบจะหักโค่นลง ทุกคนแทบจะปลิวไปตามแรงลม ได้ยินเสียงมันร้องดัง วีด วีด มิ่งจำเสียงนั้นได้ทันควัน มันหันมามองทางมิ่ง และส่งเสียงพูดออกมาเป็นภาษามนุษย์
คำแพง หวังว่าเองคงจำพี่ได้นะ <laughs> มันเป็นตะขาบผี ยิงมาเลย
พลันนั้นเอง สัตว์นรกก็พุ่งเข้าใส่ผู้ใหญ่ผาดกับไอ้เขียว มันใช้ขาแหลมทิ่มจับตัวผู้ใหญ่ผาดกับไอ้เขียวเอาไว้ ผู้ใหญ่ยกผ่านท้ายปืนที่พันผ้ายันกระแทกไปที่ลำตัวของมันหลายที อำนาจของผ้ายันทำให้มันต้องปล่อยตัวผู้ใหญ่ผาดไป แต่มันยังจับตัวไอ้เขียวเอาไว้อย่างแน่นหนาก่อนจะพาลากหนีขึ้นไปบนต้นมะขามใหญ่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพระเอกด้วย ยิงมันให้ได้ล้อมต้นมะขามเอาไว้ ไม่งั้นพวกเราเนี่ยตายกันหมดทุกคนแน่ๆ
ทันใดนั้นเองเจ้าสัตว์นรก ก็เหวี่ยงร่างแหวกวิ่นของไอ้เขียวตกลงมาที่พื้นเสียงดังตุบ ก่อนที่มันจะทะยานตามลงมา
ตายซะเถอะไอ้ผาด
ผู้ใหญ่ผาด กระโจนหลบไปทางด้านข้าง ปืนกระเด็นหลุดจากมือ มิ่งลั่นไกออกไปทันที ร่างของตะขาบยักษ์กระเด็นวือพ้นตัวผู้ใหญ่ผาดไปอย่างน่าวุดวิด ทว่ากระสุนเจ้ากรรมก็โดนเพียงระยางคู่สุดท้ายของมันเท่านั้น มันกรีดร้องออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เอี้ยวตัวกลับพุ่งเข้าหามิ่งแทน ขาแหลมทิ่มเสื้อผ้า ตรึงร่างมิ่งไว้กับพื้น ปืนกระเด็นหลุดจากมือ หัวที่มีเขี้ยวแหลมงงยกมาจ่ออยู่ที่ใบหน้า กลิ่นเหม็นข่าวโชยคละคลุ้งออกมา
คำแพง ถึงชาตินี้เองจะเกิดมาเป็นผู้ชาย แต่ข้าก็จำคนทรยศได้เสมอ <laughs> หยุดนะ ไอ้ปอบนรก
วินาทีนั้นเองเสียงของทหารก็ดังขึ้น ร่างผอมก้าวเข้ามาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าของสัตว์ผีสิง
มาแล้วเหรอไอ้เพื่อนทรยศ
มิ่งใจชื้นขึ้นเป็นกองเช่นเดียวกับ พวกชาวบ้านที่รีบวิ่งกรูไปหลบ อยู่ด้านหลังของทหาร
ดี กูจะได้ฉีกเนื้อ กินให้หมดทั้งหมู่บ้าน ให้สมแค้นไปเลย
ทหารที่ยืนถือขันน้ำมนต์อยู่ ไม่ได้มีท่าทีสะทกสะท้านต่อตะขาบยักษ์ตรงหน้า ราวกับแกเคยรู้จักกับมันมาก่อน
เลิกแล้วต่อกันเถอะไอเดช อย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมกันอีกเลย แค่เองกลายมาเป็นปอบ มันก็เป็นทุกขเวทนามากพออยู่แล้ว ยังจะต้องมาอาศัยร่างของสัตว์เดรัจฉานชั้นต่ำอีก กลับเข้าป่าไปเถอะ อย่าได้จองเวรกันอีกเลย น้อย มึงกล้าดียังไง มาสั่งสอนกู ไอ้หาน
ตะขาบยักษ์พุ่งทะยานเข้าใส่ทหารทั้งที่มีร่างของมิ่งติดขามันไปด้วย ทหารสาดน้ำมนต์เข้าใส่ ตะขาบผีผงะหงาย พลิกดินไปกับพื้น มันส่งเสียงร้องออกมา มิ่งหลุดจากขาของมันมาได้ก็รีบคลานหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆ แต่น้ำมนต์ที่ทหารอุตส่าห์ไปนั่งปลุกเสกอยู่ในป่าช้ามาทั้งวัน ก็ทำได้แค่เพียงทำให้มันรู้สึกแสบๆคันๆเท่านั้น มันยังคลานปรีเข้าใส่ทหาร ด้วยอาการดุร้าย ทหารกระชากมีดอาคมทิ่มแทงไปที่ร่างของมัน ทว่าตะขาบยักษ์ก็โยกตัวหลบ มันหลอกล่อไปมา จนในที่สุด ทหารก็พลาดท่า ถูกระยางแหลมทิ่มแทงเข้าที่ร่าง จนเลือดไหลโชก ชาวบ้านพากันสาดกระสุนเข้าใส่ แต่กระสุนก็ทำอะไรมันไม่ได้ ผู้ใหญ่พาดที่ตกอยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสได้แต่ร้องอุทานขึ้นมา
หรือว่าจะถึงคราวจบสิ้นของคนในหมู่บ้านดงบังกันแล้ว
มิ่งนึกถึงคางคกไม้ในย่ามขึ้นมาได้ รีบล้วงออกมาจบเหนือศีรษะ ตั้งจิตระลึกถึงพระธุดงค์รูปนั้นแล้วขว้างออกไป พลันสายฟ้าฟาดเปรี้ยงดังกึกก้องไปทั่วตามมาด้วยเสียงดังตึงราวกับฟ้าถล่ม ปรากฏร่างของคางคกยักษ์หล่นลงมาจากอากาศ มันกระโดดตึงๆสร้างความตกตะลึงให้แก่ทุกคน รวมทั้งเจ้าตะขาบยักษ์ด้วย ตะขาบกับคางคก เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ดังนั้นเมื่อประจันหน้ากันมันทั้งคู่ต่างพุ่งทะยานเข้าใส่กันอย่างรวดเร็ว ตะขาบยักษ์อาศัยความปราดเปรียวพุ่งเข้ากัด คางคกกระโดดหลบ มันปล่อยยางเหนียวพุ่งเข้าใส่ระยางขาของตะขาบยักษ์ จนหลุดลุ่ยไปทีละอันสองอัน ตะขาบผีเห็นดังนั้น มันจึงพยายามตะกายหนีแต่ทว่า คางคกยักษ์ได้อ้าปากงับส่วนหางของมันเอาไว้ ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด จนร่างของมันถูกกลืนเข้าไปในปากของคางคกเกือบครึ่งร่าง มิ่งคว้าปืนจะยิงไปที่ส่วนหัวของตะขาบ แต่ทหารถลันเอาตัวเข้าไปบังตะขาบยักษ์เอาไว้
ไอ้มิ่ง อย่าเพิ่งยิง ตาถอยออกมามันอันตราย
ไม่ทันขาดคำ ตะขาบยักษ์ก็ก้มฝังคมเขี้ยว ลงบนร่างของทหาร มิ่งตัดสินใจ เหนี่ยวไกทันที คราวนี้กระสุนอาคมเจาะเข้าที่หัวของตะขาบยักษ์อย่างแม่นยำ เพราะร่างมันถูกตรึงไว้ในปากของคางคก ร่างตะขาบแตกสลายหายไปในอากาศ พร้อมกับร่างของคางคกก็หดกลับมาเป็นไม้แกะสลักตามเดิม มิ่งเข้าไปช้อนร่างของทหารขึ้นมา ทว่า แกได้สิ้นลมหายใจไปเสียแล้ว ราวกับแกต้องการให้เรื่องมันจบลงเช่นนี้
ไปดีเถิดนะตา สิ้นเวรสิ้นกรรมกันเสียที
มิ่งเอามือปิดเปลือกตาของทหาร ร่ำลาร่างอันไร้วิญญาณของแกเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นหมู่บ้านดงบัง ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ